คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาอยู่กับเจ้าศักดิ์พัฒนานะครับผมนะฮะในเวอร์ชันของ Farming Simulator 22 นั่นเองนะครับผมนะฮะก็จะเป็นรุ่น KM-D 67 นั่นเองนะครับผมแปลงมาจาก Farming Simulator 19 นะฮะในคลิปที่แล้วที่ผมเล่นไปนะครับผมนะฮะ ก็เราได้ทำการแปลงมานะครับผมนะฮะเป็น Farming 22 นะครับ จะให้แบบดูความสมจริงนะครับผมนะฮะของสีนะครับผมแล้วก็ตัวรถนะครับผมนั่นเองนะฮะ ก็นี่เลยนะปากเกี่ยวด้านหน้าครับปรับขึ้นลงได้ฮะ มาดูในส่วนของ มุมมองคนขับนะครับผมนี่ ชัดเจนชัดแจ๋วฮะ อุปกรณ์ครบครันครับคันนี้ฮะนี่ครับผม ทดสอบแตรหน่อย ก็เครื่องยนต์นี่ ทำแบบว่าเดินหอบมานะครับผมนะฮะ <laughs> เสียงก็ยังจะซ้ำๆกันอยู่นะฮะทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบระบบการเกี่ยวด้วยนะครับผมนะฮะ ในเวอร์ชันของ Farming 22 นั่นเองทุกคนนะใครที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะโปรโมชั่นต่างๆ ทางช่องน้าป๊อป3D กันเลยครับผม ตัวไฟนี่แล้วน่าจะเป็นแบบว่าสีเหลืองด้วยนะครับผมนะขอบ ไฟกลมๆด้านข้างครับเป็นสีออกสีเหลืองนะฮะ ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นสีขาวทั่วๆไปครับผมนะฮะ โอเค เราก็ ยังอยู่กับแมปที่ เหมือนแมปไทยนะครับผมนะฮะ แบบนี้เล่นได้หลายคลิปนะฮะเพราะมันดูข้าวมันสมจริงครับผม <laughs> โอเคครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ บรรเลงเลยไงครับผม อันนี้ต้องวนไปทาง อะไรเนี่ยทางซ้ายเหรอนะฮะ เพราะว่าคันชักอยู่ด้านซ้ายครับผมนะฮะ ต้องวนทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับรอบหนึ่งนะแล้วค่อยวนกลับมาฮะ เป็นเวียนขวานะครับ นี่ดูทุกคนเอฟเฟกต์นะฮะสวยงามมากครับ นี่ แม่เนี่ยมาอยู่ในส่วนของ Farming 22นี่ สวยจัดเลยทุกคนครับผม นี่ครับ เก็บรายละเอียดสมจริงครับผมเพราะว่าเหยียบ ฟางข้าวเป็นรอยครับนี่ ใน19ไม่มีครับผม ไม่เป็นมีเป็นรอยนะฮะเป็นบางแมปนะไม่แน่ใจครับผม ไอ้ดูฮะ นี่เหยียบเป็นรอยครับทำให้ ดูสมจริงขึ้นครับผม พัดลมด้านหน้านี่หมุนเร็วนะฮะ มันหลอกตานะครับผม โอ้โหเกี่ยวต้นปาล์มไปด้วย <laughs> มัวแต่โม้นู่นนะ สวยงามครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของศักดิ์พัฒนานะฮะ รุ่น KMD 67 นะครับผมก็คือปี 67 นั่นเองฮะ มีหลายรุ่นครับผมเดี๋ยวผมทยอยทำลงนะครับผม รอติดตามชมกันได้เลยนะฮะดูมุมมองคนขับบ้างครับ นี่ เกี่ยวนาดำครับผมสบายๆเลยนะฮะ คันนี้รู้สึกว่าไม่มีร่มนะทุกคน ตัวอุ้มด้านบนนี่เป็นแปดเหลี่ยมฮะ ทำให้บรรจุข้าวได้เยอะนะครับผมตัวนี้เป็น3 ตัน 4เลยนะ อุ้มด้านบนนะฮะ3 ตัน 4นะครับผมตัวรุ่นนี้นะครับผมไปดู รายละเอียดมาแล้วนะฮะ3 ตัน 4เลยนะครับ ถ้าทรงเหลี่ยมทั่วไปอาจจะได้น้อยครับเพราะว่ามันเป็นทรงตั้งอันนี้ก็คือมันจะบานออกนะทุกคน ไม่แน่ใจเป็นเทคนิคของเขาหรือเปล่านะ แล้วก็ ผมว่ามันดีตรงที่ว่ามัน ถ้ามันเป็นเอียงเนาะข้าวมันก็ไม่ค่อยติดนะครับผม เวลาเรา เวลาเทข้าวออกเนี่ย ยังไงเอียงมันก็ดีกว่าตรงๆอยู่แล้วนะทุกคนนะ ก็จะไหลออกแบบง่ายๆทุกคน นี่ดูอุ้มด้านบนทุกคนฮะจะมีแบบว่า ฝาจับเปิดนะทุกคนนะ ด้านข้างนี่เป็นผ้าใบนะฮะ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำแอนิเมชันผ้าใบนะทุกคนทำยากมากเลยนะ เวลากางอุ้มนะฮะผ้าใบเหมือนมันจะกางออกแล้วยืดนะ ตัวนี้ฮะ ผ้าใบไม่ขยับ <laughs> ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวต้องรอนะฮะศึกษาก่อนนะครับผมไม่มีคลิปสอนเลยนะ ต้องแกะเอานะครับผมจาก mod ในเว็บนะครับผม ซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะยังไม่มีเวลาเลยนะ นี่รถที่จอดอยู่ด้านหน้าครับผมก็เป็นทีมงานนะครับเจ้าช้างกับ ตัวศักดิ์พัฒนาตัวเก่านะครับผมตัวอมตะปี4นะ อมตะปี4นี่ ท่อจะอยู่ฝั่งขวานะท่อเทข้าวนะแต่ตัวนี้อัปเกรดมาเป็นอยู่ฝั่งซ้ายนะ เหมือนรถ standard ทั่วไปนะครับผม 3.4 ตันเนี่ยผมอุ้มข้าวนะครับ เกี่ยวทีฮะจุใจครับผม ดูมืดๆนะฮะ Farming 22นี่ครับตัวเก่าครับจอดอยู่ข้างๆครับ เจอรุ่นพี่นะครับเป็นไงฮะ วันนี้มาหลายคันครับมาทดสอบนะฮะ ปากเกี่ยวก็ จะเป็นตัวสีแดงๆนี่ฮะที่มันแตกต่างจากรุ่นเก่าครับผม นะฮะเป็น cover ด้านข้างครับ ดูแบบรูปทรงแบบว่าดูล้ำนะฮะ ดูเข้ากับยุค 5G นะทุกคนครับผมนี่ดูล้ำดูแบบว่า ทันสมัยนั่นเองนะฮะ สวยครับคันนี้ สไตล์รถโรงงานนะครับผมนะฮะก็รู้กันอยู่ครับ cover รอบคันครับป้องกันอันตรายฮะ รู้สึกว่าคันนี้ก็น่าจะทำส่งออกด้วยนะ ส่งขายต่างประเทศด้วยนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเราก็ปลูกข้าวเหมือนกันครับผม เอฟเฟกครับผมชอบเอฟเฟกนะฮะ Farming 22ครับดู เดี๋ยวมาดูกันว่าใน Farming 25ครับผมว่าจะ สมจริงขึ้นอีกขนาดไหนครับผมนี่ ตัวน้ำนี่ก็ดูสมจริงเลยนะทุกคนนะดู แต่ว่า Farming 25นี่ สมจริงกว่าครับ เพราะว่าจะเป็นน้ำวิ่งแบบ ตามรถนะทุกคนนะเหมือนเราลงน้ำจริงๆนะฮะ อันนี้ก็ น้ำขยับปกติฮะ ไม่ได้ขยับตามรถนะขยับเหมือน น้ำอยู่เปล่าฮะมันน้ำเดินลมนะ <laughs> ชอบตรงที่ว่า เหยียบฟางข้าวแล้วมันเป็นรอยนะทุกคนนะ ทำให้ดูสมจริงขึ้น สุดๆนะฮะนี่มีคำว่าสุดๆด้วยเป็นไง <laughs> ใครที่ชื่นชอบนะฮะหมวดแบบไทยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่สนใจหมดนะฮะติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปเลย มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับผมหลายแบบหลายราคานะฮะ จัดกันได้ครับผม เฮ้ย กดผิดนะฮะว่าจะกดมุมมองกล้องนะครับ ไปโดนยกปากเกี่ยวซะงั้นนะ ระบบไฟฮะนี่ ไม่มีอะไรมากครับระบบไฟแบบส่องสว่างปกติทั่วไปครับมีไฟหน้าฮะ <laughs> เกี่ยวยังไงวะ ไม่เต็มหน้าอีกแล้วนะฮะ รถนี่ออกสีดำนะฮะเทาดำครับผม ตัดด้วยดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับผม ทำให้รถแบบว่าดูดุดันนะทุกคน ไปทางไหนก็เหมือนแบบว่าเอาหุ่นยนต์นะครับไปลงเกี่ยวข้าวนะฮะ <laughs> เท่มากเลยฮะ ดูเท่ครับผม ล้ำสมัยฮะ ตัวอุ้มนี่ผมเลยแก้เป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับผมนี่ทำให้ ข้าวเป็นเหลี่ยมๆแปดเหลี่ยมกันนะฮะเอฟเฟกต์นะครับผม ถังจุข้าวนั่นเองฮะ นี่ก็อาจจะลึกไปนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะ <laughs> นี่ ที่จริงมันพอดีครับเกี่ยวตรงปลายนะครับดู ถ้าเราเลี้ยวออกเกินปลายนิดนึงครับเกี่ยวไม่ได้เลยนะ หมายถึงตรงงาครับผมนี่ เนี่ยเขาเรียกงาใช่ไหม <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแหวกข้าวนั่นเองทุกคนนะฮะ ฝั่งนี้ฮะต้องดูฝั่งนี้ครับ แหวกข้าวให้ ไม่ให้มันติด ไปกับปากเกี่ยวนะครับ แหวกออกนะฮะ สวยงามครับนี่ อย่าไปอย่าไปครับ จัดให้สักหนึ่งอุ้มนะทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ ไปเทใส่รถช่างเอี่ยวกันเลยครับผมดูระบบการเทข้าวนะครับ ของเจ้าคันนี้นะครับ เดี๋ยวสัก วนรอบนี้ก็จะเทเลยนะครับผมมันเต็มอุ้มพอดีครับนี่ จะได้ทดสอบระบบการเทข้าวด้วยนะทุกคนนะ คันนี้ฮะผมตั้งใจว่าจะปล่อยนะทุกคนนะฮะใครที่สนใจก็ ติดต่อทางเพจใต้ล่างคลิปเลย ลูกค้าเก่านะครับผมนะฮะมีราคาพิเศษนะ เอ้ยถอยถอยถอยอันนั้นมันต้นกล้วยไม่เอาไม่เอา <laughs> โอเคครับเดี๋ยววนไปที่ ตรงที่ รถ10 ล้อเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเทข้าวใส่นะครับ คิดว่าน่าจะเต็มพอดีนะ นี่ รถเริ่มอืดแล้วเริ่มอืดแล้ว 3.4 ตันนะครับผมนะโอ้โห อย่างเยอะนะฮะ ไป อ้าวไปครับผม ศักดิ์พัฒนาครับ KMD 67 นั่นเองฮะแหมรถมันใหม่เกินนะผมเรียกชื่อยังไม่ถูกเลยทุกคนนะ โอเคครับผม อ๋อครับเต็มครับผม เรามาเอ้ยชนชนชนนี่ครับเทียบกันครับผมข้างๆนี่เป็นไงหล่อเหมือนกันครับ รูปทรงใกล้เคียงกันครับผม เทข้าวใส่เจ้า พารวยเลยฮะชื่ออะไรวะจำไม่ได้ <laughs> เจ้าน้ำเงินนะ <laughs> รถช่างเอี่ยวฮะ รถตัวใหม่เขานะผมนี่ สวยงามครับท่านผู้ชมครับ ไป 3.4 ตันครับผม น่าจะเกือบเต็มเลยนะทีเดียวครับผมโอ้โห สวยจัดสวยจัดนะฮะ สีมันดู แบบสดกว่า19เยอะเลยทุกคน นี่ พาดูรอบๆโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม